ถามผู้ชายทุกคนเลยดีกว่า ทำไม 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 ตอนไม่มีแฟน ไม่มีใครจีบเลย ไม่มีสักคนเลย แต่ตอนที่มีแฟน มีแต่คนจีบ why Hello ทุกคนกลับมาในช่อง ISLA Falala สองลา วันนี้ก็มาถึงแล้ววันที่ฟ้ามาทำ Q and A อันที่สองตื่นเต้นมากขอบคุณทุกคำถามที่เข้ามา ก็มีหลายคำถามที่จัดไว้ที่ทุกคนน่าจะถามเยอะที่สุดมาเริ่มกันดีกว่า นี่คือถุงคำถามของเรา It's so cute, look. ช่วงนี้ทำอะไรอยู่ ช่วงนี้ก็คือเริ่มกลับมาทำงาน เริ่มกลับมาถ่ายแบบ แต่พอมีเฟสสองก็น่าจะอยู่บ้านเหมือนเดิม เออ นั่นแหละ ก็ถ้าอยู่บ้านก็จะถ่าย YouTube แบบนี้เยอะขึ้นให้ทุกทุกคนได้ดู มาดูอันต่อไป หมาชื่ออะไรครับ หมาตัวไหน มีหมาหลายตัว อะ เอาตัวที่อยู่กับเรา ก็คือ น้องเชียวฮู น้องเชียวฮูเป็นหมาจี ดูนะ แล้วก็มีลิ้นออกมาด้วย อุ้ยวันนี้ดูแก่ ปกติไม่ได้ดูแก่ขนาดนี้นะทุกคน แต่วันนี้ไม่สบายก็เลยดูแก่เป็นพิเศษ ต่อไปชอบเล่นเกมอะไรครับ โอ้ เดี๋ยว อยากจะให้ดูเกมเหลือเกินล่าสุดอะที่เห็นจากคลิปที่แล้วว่าแฟนซื้อ พี เอส ห้า มาเล่นเลยอ่ะ ขี้เกียจถือ พี เอส ห้า มันใหญ่มากอะ นี่ก็จะชอบเล่น Switch นี่แฟนก็ซื้อให้เหมือนกันนะ เพราะว่าชอบอะไรโปเกมอน ชอบเล่นโปเกมอนมากเลยตั้งแต่เกมบอยอันแรกอะเล่นโปเกมอนตั้งแต่เด็กเลย ก็ยังชอบอยู่ทุกวันนี้ก็เล่นอยู่ แต่ช่วงนี้พักเพราะว่ามันมียิมอันนึงที่ผ่านไม่ได้แล้วมันทำให้โกรธมากก็เลยแบบพักก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวไปเล่น The Sims ใน พี เอส ห้า ดีกว่า รีโมทสวยมากเลยดูสิ มันสวยจริงๆอะชอบมากเลยมันเล่นลื่นแล้วก็แบบเปิด Netflix อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหภาพชัดมากๆๆๆๆน่าจะภาพชัดกว่าอันที่แล้วแบบเยอะจริงๆอะแต่มันดีจริงแล้วก็เดี๋ยวเพิ่งจะมีเวลาที่จะเล่นเกมอื่นๆช่วงโควิดก็ต้องอยู่บ้านอยู่ดี เดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากให้เล่นเกมอะไรแล้วก็อยากดูด้วยก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เดี๋ยวจะเล่นให้ดูแต่ขอไม่เป็นแบบเกมผีนะกลัวๆไม่ไม่มีเพื่อนเล่นอะเล่นคนเดียว เออนั่นแหละ โอเค คำถามต่อไป พี่ฟ้ามีไอดอลดาราเป็นคนไหนคะ มีไอดอลเอาจริงๆอะไอดอลเหรอ ไอดอล ไอดอลดาราจริงๆไม่ค่อยมีนะ แต่ก็จะมี อ่ะ จะมีคนหนึ่งที่แบบ ฟ้าชอบมากก็คือชมพู่อารยา ก็มีคนทักเยอะแหละว่าหน้าตาเหมือนกัน แต่รู้สึกว่าแบบชอบเคยไปดูสัมมนาเขาสัมมนาเคยไปดูเขาสัมภาษณ์หลายที่ แล้วก็เคยไปดูเขาสัมภาษณ์แบบตัวจริงๆที่งานเรียกว่า Dragonfly พี่พี่คนหนึ่งพาไปดูแล้วชอบทัศนคติเขามากเลยคือแบบเออเป็นผู้หญิงที่ทั้งเก่งแบบทำทุกอย่างเองชอบโปเกมอนด้วยคือแปลกใจมากที่แบบชอบเหมือนกันด้วยเออเป็นผู้หญิงที่ strong มากอยากเป็นผู้หญิงแบบนั้น เขาเป็นไอดอลฟ้าถ้าเป็นแบบของไทยอะแต่นอกนั้นก็ก็ไม่มีอืมน่าจะเป็นชมพู่อารยาอ๋อ มีไอดอลเป็นแรปเปอร์ชื่อ IRONBOY Oh hell no! พูดเล่น อ่ะคำถามต่อไป พี่ฟ้าเล่น TikTok ไหมอ่ามีมีหลายคนด้วยเพราะไม่เคยจำรหัสตัวเองได้ แต่ตอนนี้มีละ แล้วกำลังจะเล่นอย่างจริงจัง ตอนแรกที่ไม่ไม่ค่อยชอบเล่น TikTok เพราะมันต้องเต้นแล้วเต้นไม่เป็น แต่ตอนนี้ก็คือแบบเออไม่เป็นไรคือเอาให้แบบเล่นแบบสนุกสนุก TikTok ฟ้าชื่ออะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเป็นรูปให้ดีกว่าเพราะจำชื่อ TikTok ไม่ได้ Kenji Sky อะไรสักอย่าง เออนี่แหละ ตามนี้ไปดูกันนะ ไปให้กำลังใจนะ ชอบผู้ชายแบบไหน เราไม่ชอบผู้ชายแบบไหนอืมอ่ะถ้าเป็นเรื่องหน้าตาไม่มีสเปคเลย <laughs> ถ้าดูจากแต่ละคนที่เคยคบไม่มีสเปคเลยแบบเลย ในเรื่องของหน้าตามีไม่กี่อย่างที่แบบดูจริงๆนะ ชอบคนสูง ชอบคนมีรอยสัก ชอบคนโต แต่สิ่งที่ได้มา <laughs> ชอบคนที่เข้าใจเรา ชอบคนที่ รักเราในในแบบในตัวที่แบบเราเป็นเราจริงๆอะเต็มที่แล้วไม่ไม่ไม่ยังไงอะไม่อยากใช้คำว่าไม่เห็นแก่ตัวแต่แบบรักเราจริงๆ อืม นั่นแหละ นี่คือคนที่เราชอบ แต่สิ่งที่เราไม่ชอบในผู้ชายก็คือผู้หญิงทุกคนก็ไม่ชอบผู้ชายเจ้าชู้อยู่แล้ว แล้วก็ไม่ชอบคนที่ไม่ให้ space ให้เราตามจิกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ค่อยชอบคนเจ้าชู้ไม่ชอบคนโกหก อันนี้คือสำคัญที่สุด yeah ชาว อ่ะ อันต่อไป พี่นันอยู่ไหน พี่นันอยู่ทุกที่ที่มีหัวใจฟ้าอยู่ตรงนั้น <laughs> มามานั่งนั่งนั่งดีๆนั่งดีๆอ่ะ มานั่งกับลูก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ดูมีความเปลี่ยนแปลงตึ้งตึ้งตึ้งตั้งแต่คลิปที่เราที่น่าจะเห็นแล้ว เออ
ตัดผมไปแล้ว
หล่อไหมหล่อไหมอ่าพี่นันอยู่ไหน พี่นันก็อยู่กับฟ้าตลอดเป็นกำลังใจให้ฟ้าในทุกๆเรื่องทุกๆอย่าง
นี่ดูหล่อขึ้นมาเลย
เป็นทั้งเพื่อน ทั้งแฟน
ให้ไงเพื่อน
ทั้งครอบครัว บางทีก็ทั้งคู่ทะเลาะ
ไม่ทะเลาะได้ไหม
นั่นน่ะสิ ไม่ทะเลาะได้ไหม น้องมันเด็กดีหรือเปล่าเป็นเด็กดีตลอด พี่นันอยากจะพูดอะไรไหม
ให้พูดอะไรอะคุณเป็นเจ้าของช่องนะ
ไม่ต้องพูดแล้วนะเห็นไหมทะเลาะแล้วทะเลาะแล้ว
ทะเลาะแล้ว
เดิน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 อันต่อไปอ่ะชาฮูดิวอ่ะนันนันอ่านก็ได้
จับอันต่อไป คำถามของคู่เราแล้วกันนะ ตอนนี้เราคบกันมานานเท่าไหร่แล้ว
อย่าถามคำถามนี้ได้ไหมเพราะเอาเอาเป็นว่าฟ้าเป็นคนที่จำเรื่องเดือนเรื่องอะไรยากมาก ทำไม่ได้ <laughs> What did I say?
คบมาตั้งสองปีฟ้าจำเป็นแค่ปีครึ่งเอง
แต่เห็นไหมกูจำอะไรไม่ได้จริงๆมีอันในหัวมีแต่เรื่องอืมไม่ใช่
มีแต่กิ๊ก
เราคบกันสองปีกว่าสอง
สองปีกี่เดือนอะสองปีกว่าอ๋ออ๋อ
This is January, August, September, October, December, November, August, September, October, November, December. สองเดือนห้าเดือนไอ้ย
เบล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 
สองปีห้าเดือน
สองปีห้าเดือน
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมใช่
Yeah,
โอเคใช่อ่ะ ปะ
think so.
อ่ะนั่นก็ไม่มั่นใจอ่ะสองปีห้าเดือนเออนั่นแหละ
สองปีห้าเดือน ก็จะสามปีอีกไม่ช้า
นานเนาะสามปี เคยเคยคบใครนานขนาดนี้ไหม
Never.
โอ้น้อง
ผู้หญิงเขาไม่เอาก่อน
อื้อหือ
<laughs> แต่ตอนนี้เป็นเด็กดีแล้วไง เป็นเป็นเป็นพยายามเป็น
อื มจ้า ดูหน้าชาฮูก็ไม่เชื่ออยู่ดีดูหน้าชาหรอหรอ
เขาไกด์ทางดีไง ก็เลยแบบ เขาจะหลับแล้วปล่อยเขาหลับไปเถอะ
แน่ใจเหรอ
yeah <laughs> หลับกลางอากาศอะ
ชาฮู you can't do this, you're a star.
โอเคก็
<laughs>
เขาไกด์ทางชีวิตดีไง แบบไกด์ทางแบบนำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เขามีความอดทนสูงด้วยหมายถึงแบบคนอื่นไม่ใช่ไม่มีความอดทนนะแต่เขาก็ อาจจะความอดทนเยอะกว่าคนปกติหน่อย ก็เลยทน
เพราะไม่ปกติ
ก็เลยทน
<laughs> เป็นคนไม่ปกติ
ก็เลยทนทนเราได้หน่อยยาวหน่อยแต่เราไม่เคยคิดจะเลิกอยู่แล้ว
เหรอ
ต่อให้เขาอยากจะเลิกก็ไม่เลิกเขาหรอก
นอ
<laughs>
อ๋อไม่ให้เลิกด้วยดูสิ
เออใช่ใช่ใช่
น่ารักจังเลย I love you ฉันก็จะอ้วกอีก
อืม
เรามีอีกเหรอ
ใช่
มีให้เราเหรอ
อืมเราชอบคำถามนี้ ระหว่างคบกับเราอ่ะมีคนมาจีบเธอบ้างเป้าตอบดีๆตอบดี
คืออ่ะอันจะพูดอย่างนี้ดีกว่า ไม่รู้ ถามผู้ชายทุกคนเลยดีกว่า ทำไม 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 ตอนไม่มีแฟน ไม่มีใครจีบเลย ไม่มีสักคนเลย แต่ตอนที่มีแฟน มีแต่คนจีบ Why? Why you do that? <laughs> Why? Why you you think I'm gonna like you now that I have a boy?
ๆใจเย็นใจเย็นใจเย็นทำไมหัวร้อนจังใจเย็น
แบบคนเก่าแต่ละคนที่แบบเออพยายามจีบนิดหน่อยเขาก็หายไปจากเรา เอ้ากลับมานี่แบบเออมีมีแฟนแล้วเอออะไรอย่างเงี้ยแบบเออน่ารักจังไปกินข้าวกันนะอะไรอย่างเงี้ยแบบ
<laughs>
มีแฟนไปกินข้าวกันมันมัน make sense ไหม เออทำไมผู้ชายเป็นอย่างเงี้ยชาฮูว่าไง
Now you can.
นั่นคือคำตอบ
She's mine. พี่ฟ้าเคยหึงพี่นันไหม หรือแบบไม่ไม่ถามต่อเลยปล่อยไป
<laughs> ให้ถามสิเดี๋ยวตอบได้เอา
หลายๆคนเมื่อกี้ไม่ได้ใครไม่ไม่ขยายความดีกว่าเอาเอาเอา
เอาเป็นว่าไม่ได้พูดดีเข้าตัวหรอกแต่จริงๆอ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยหึง
ไม่
จริงเป็นคนที่ไม่ค่อยหึงให้ space เยอะคือ
อ่ะไม่จริง
อาจสมมติสำหรับฟ้าการที่กดไลค์รูปผู้หญิง follow ผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ใหญ่เพราะเราก็ทำเหมือนกันมันเป็นสิทธิ์ของเราเหมือนกันในเมื่อเราคิดว่าเรามีสิทธิ์ที่จะทำเขาก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะทำแค่แบบอย่าอย่าเกินแบบไปทักในแชท how are you what's your name where where you live อะไรอย่างเงี้ยอย่าทำอย่างนั้นอันนั้นผิดอันนั้นผิดแล้วแต่แค่แบบเอ้ยไปกด <laughs> เอาเป็นว่าไม่ค่อยหึงมันจะมีเซนส์กับคนไม่กี่คนที่แบบ
พอพอแล้วพอแล้ว
คนนี้ชอบแฟนเรา เอาแฟนเราไปไปเข้าใน close friend อืมชอบแฟนเราหรือเปล่ามองไว้นะเหมือนเชียร์พูดมองไว้มองไว้เฉยๆหรือใครที่เป็นนางแบบรัสเซียมองไว้
มันห้องนางแบบรัสเซียตัดกัน
<laughs> ใช่ก็คืออ่ะเรื่องหนึ่งที่ไม่ค่อยหึงเพราะว่านันจะไม่มีโอกาสเป็นรัสเซียอยู่แล้วให้ space
แล้วไม่ได้ไม่ให้ไปรัสเซีย
ไปดูไปดูคนที่นัน follow ในใน ไอ จี แล้วทุกคนก็จะรู้
พอพอพอเนี่ยเขาไปดูกันหมดแล้วเนี่ย
<laughs> คุณก็จะรู้คำตอบว่า
ทำไมพวกเราที่ไม่ได้
นันแค่มองฟ้าก็โกรธแล้ว
ทำไม
อยากให้ฟ้าโกรธไหม
ไม่อยากครับ
Happy girlfriend happy life
ไม่อยากครับ
แต่ไม่ได้พูดว่าผู้หญิงรัสเซียไม่ดีหรอกหรืออะไรเงี้ยพูดเล่นนะไม่ได้ใครๆที่เป็นเพื่อนที่เป็นรัสเซียคือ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 ไม่ได้พูดถึงเขาไม่ดีนะอันนี้อันนี้พูดเล่นๆเฉยๆมันแค่สเปคนั้นที่ฟ้าจะแบบอืมระแวงนิดนึงแต่แบบมันมันไม่มีอะไรหรอกพูดไปอย่างนั้นแหละ
นี่ก็ไม่ได้ชอบรัสเซียครับขนาดนั้น
อืม
เราชอบชอบคนนี้ เราชอบผู้หญิงแบบจริงเราชอบแบบลูกครึ่งอะแบบลูกครึ่งอะแต่ว่าแบบจริงๆมันเป็นความชอบตั้งแต่เด็กๆเรานะชอบลูกครึ่งอะไรแบบเนี้ยมันก็แบบจำได้ว่าตอนเด็กแบบดูดูหนังเรื่องแบทแมนเงี้ยตอนนั้นนิโคลคิดแมนมันเป็นนางเอกภาคนั้นแบบเก่าขนาดนั้นแต่แบบปีเก้าสิบอะไรเงี้ยแล้วก็ดูตอนสมัยสมัยเด็กๆอะไรเงี้ยแล้วก็แบบจำได้ว่าแบบจับหน้าแบทแมนแล้วก็พูดแบบ เรามาจูบกันแบบนิโคลคิดแมนแบบโคตรแจ่มอะตอนนั้นอะแล้วเขาก็พูดแบบ โอ้คุณนู่นนี่นั่นคุณนี่นั่นเราก็เลยจำว่าแบบเออนิโคลคิดแมนพูดไทยได้ไงเราก็เลยว่าแบบเราเราว่าเฮ้ยเราชอบอย่างเงี้ยคือจริงๆมันพากย์ไทยนะฮะมันไม่ใช่อะไรหรอกมันคือพากย์ไทยแล้วแบบจำมาว่าแบบว่า
เด็ก ดูความเด็กคิดว่าดาราฝรั่งพูดไทยได้
<laughs> แบบว่า เราเลยจำว่า <laughs> เราชอบผู้หญิงอะหน้าตาแบบเนี้ยแบบในอุดมคติเราคือฝรั่งแต่ต้องพูดไทยได้ด้วยจะได้สื่อสารเรารู้เรื่องไม่ได้คิดจะเปลี่ยนภาคเป็นซับซับซับไทยด้วยนะเราอยากได้อย่างเงี้ยผู้หญิงพูดไทยได้แต่แบบหน้าเราชอบ
หน้านิโคลคิดมันตัดภาพที่หน้าฟ้า
ไม่ใช่แต่พอโตมาคือจริงๆเราก็ไม่ได้ชอบผู้หญิงผมบลอนด์หรอกชอบผู้หญิงแบบผมน้ำตาลน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยเซ็กซี่แต่ก็ต้องเรียบร้อยในเวลาเดียวกัน
เยอะไหม <laughs> สเปคเยอะไหม
อืมใช่ไหม
เราโอเคไหมคนเนี้ยติ๊กทุกทุกข้อยัง ทุกข้อด้วย
อืมไม่เปลี่ยนละ
ไม่เปลี่ยนละ
ใช่ไม่เปลี่ยนละ
อื
ติ๊กถูกหมดละ
มอืม
ไม่งั้นไม่อยู่นานขนาดนี้ละ <laughs> เราชอบไงเป็นคนมีความอดทนสูงกับเราสูง
ไม่มีคำถามแล้ว ดึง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 โอเค
yes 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 yes
เออ ขอบคุณทุกๆคนสำหรับคำถามมากมาย
ขอบคุณครับ
ก็เราน่าจะทำแบบนี้เรื่อยๆเนาะ ก็แบบตั้งแต่ซีซั่นอะไรอย่างเงี้ย Q&A สาม สี่ ห้า หก ก็ระหว่างนั้น
หรือให้คนแบบเอ่อคอมเมนต์ถามตอนนี้เลยก็ได้ เราจะได้มานั่งทำคลิปกันแบบนี้เพราะเราก็ชอบเหมือนกัน
อืม ใช่ สนุกดี ตอนนี้มีคอนเทนต์อีกมากมายที่อยากลงยิ่งช่วงโควิดก็ใครที่อยากเห็นคอนเทนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้
ใช่
อืม หรือว่าอยากให้พวกเราทำอะไรก็คอมเมนต์ใต้ใต้คลิปนี้ได้เลย อันนั้นฝากช่องของเคียวฮูมีช่องไหมอ่ะพูดเล่น
ตอนนั้นก็เอ่อ ironboy เด็ก Swag นะครับผมก็จะอัพเป็นเพลงนะครับ แล้วก็ของฟ้าก็
ลาฟาลาลาลาสองลา
ก็จะเป็นไลฟ์สไตล์นะครับแบบทำอะไรมากมาย ไปกด sub กันเยอะๆนะครับทุกคนจะได้เป็นกำลังใจพวกเราด้วยเนาะ
Yeah yeah ก็นั่นแหละ อ่ะ ฝากกดไลค์ subscribe แชร์คลิปนี้ เรา คง
Say yes
<laughs> so cute แล้วเราคงต้อง <laughs> นั่นเหม็นมาก เราคงต้องลาก่อนในตอนนี้นะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย